สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มากินกันอีกครับ มื้อนี้ได้เนื้อมา เนื้ออย่างงามๆครับ ซื้อมากิโลหนึ่ง นี่ครับ ซื้อมากิโลหนึ่งเนี่ยเนื้อสันขามันครับ ตรงขาครับ สันขามัน รวมๆหมดนี่ครับ ไอ้ถึง 30 กีบแน่ แล้วก็ตับนี่ครับ รวมแล้วกิโลหนึ่ง โอ้ ตับไหมครับ ตับงามคักครับ โอ้ยเนาะ มาจุครับ มื้อนี้จุ นี่เขาให้เพี้ยมานำครับ เพี้ย แล้วก็เลือด สดๆ แต่ว่าจุมื้อนี้สิบ่แม่นจุธรรมดาครับ มื้อนี้สิมาจุกินกับ นี่ครับ วาซาบิครับ ปกติแล้ววาซาบิเขาจะกินกับพวกปลาแซลมอน แล้วก็กินกับปูอัด แต่มื้อนี้ผมสิมาลองเบิ่ง เฮ็ดลองเบิ่งครับ ว่ากินกับเนื้อจุเนื้อเนี่ย รสชาติมันสิเป็นจั่งใดนะ ขมๆ โอ้ย เขียวปัดเลยครับเนี่ย เบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด ลักษณะใด โอเคครับ นี่ผักสิบ่หลายครับ เพราะว่าผักกินกับวาซาบิจริงๆ แล้วต้องเป็นนี่ครับ ตังโอครับ ใบตังโอเนี่ย พอกินกับอย่างอื่นก็คือสิบ่เข้ากันเท่าใด ผมย่างหาฝักลิ้นฟ้า ทั่วตลาดชะอำมาโลด บ่มี บ่มีครับมื้อนี้ ก็เลยได้มาแค่นี้ เอา แค่นี้ก็แค่นี้แหละครับ มาลองกินเบิ่งครับ มาลองเฮ็ดกินเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดรสชาติ ลองตับเบิ่งก่อนครับ ตับ เอ้า ตับเนี่ย ครับ โอ้ งามคักครับ ตับงามมาขนาดครับ ลองเอาคำใหญ่ๆ มันจะคำกันนะ โอ้ คุณนะ คำใหญ่ๆ ครับ เห็นไหม มาลองเบิ่งก่อนจักหน่อย นี่ครับ วาซาบิ เห็นบ่เนาะครับ ลองเบิ่งนะครับ มา โอ้โห เขียวเลยครับ วาซาบิทั้งนั้นล้วนๆ น้ำลายไหล มา อื้อหือ ตับหวานๆ ครับ แล้วมาใส่กับวาซาบิ โอ้ย ตับก็หวานอยู่แล้ว วาซาบิแบบแซ่บๆ ขึ้นดังนะ <laughs> เข้าท่า เข้าท่าอยู่ครับ เข้าท่า เข้าท่า เนี่ย นี่ละ วาซาบิจริงๆ แล้วต้องกินกับผัก มันจะเข้ากันที่สุดคือไอ้ผักตังโอนี่ครับ ผมก็เว้าติดๆ ขัดๆ ขอโทษนี่เด้อครับเด้อ ปกติแล้วผมจะเป็นคนที่เว้าเร็วมาก มื้อนี้ก็พยายามสิเว้าช้าให้มากที่สุด เพื่อพี่น้องสิได้ฟังชัดๆ ครับ ตัวนี้ก็เป็น เดี๋ยวขออนุญาตหั่นก่อนเนาะครับเนาะ หั่นก่อน หั่นซะก่อน มาเลยครับ มาลองซิมเบิ่งบัดเนี่ย ตับงามๆ ผ้าขี้ริ้วหรือว่า 30 กีบครับ มาลองเบิ่ง ลองเบิ่ง บ่ต้องลองละ กินคักๆ โลดนี่แหละ ขึ้นดังคักๆ นะ ห่วยๆ เอาโลดนะครับ อื้อหือ โอ้ย ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ ขึ้นดัง น้ำตาแตก โอ้ย แซ่บครับ แต่มันขึ้นดัง คักโพด <laughs> แต่แซ่บครับ ทีนี้เป็นเนื้อครับบัดนี้ หวานๆ ฮะ มันสิขึ้นดังครับ ส่ำใดกะกินครับ เพราะว่ามันแซ่บ <laughs> มันแซ่บอีหลี อันนี้เข้าท่า ผ้าขี้ริ้วเข้าท่าขนาดครับ 30 กีบ แต่ผู้ที่เฮ็ดกินนะครับเด้อ จั่งใดก็กินแล้วก็อย่าลืมยาถ่ายพยาธิเด้อครับ จั่งใดก็ต้อง พอกินแล้วแล้วก็ไปกินยาถ่ายพยาธิ ป้องกันไว้ โอ้ สะใบายนาง เอ้ย 30 กีบ เบิ่งตอนแรกว่ามันสิเหนียวกับหม่องนี้มันนะ แต่ยำไปแล้ว พวดๆ ดีขนาดครับ โอ้ แซ่บบักขนาดครับ ผมยกนิ้วให้เลย ลองคิดดูมาเด้อครับเด้อ สูตรวาซาบิกับสูตรแจ่วขม แจ่วขมก็กินมาหลายแล้วครับ วันนี้ลองมากินสูตรวาซาบิลองเบิ่งครับเนาะ ขึ้นดังห้วยๆ แล้ว ต้องยกนิ้วให้เลยครับแซ่บ ตับตอนใหญ่ๆนี่ครับ ใส่ไปเลย ตอนนี้ บ่กล้าเล่นวาซาบิหลาย <laughs> มันขึ้นคักโพดครับ <laughs> เนื้อบ่ปานใดครับ แต่อันเนี้ย กับตับ30กีบกับตับเนี่ยเข้ากว่าครับ อันนี้เข้ากันกว่า โอ้ยยังไงอะไร ฮ้อน ตอนแรกว่าสิไปออกเรือครับ เพื่อไปหาปู ลมมันแห้งโพดครับ ก็เลยบ่ได้ออก ว่าสิไปออกเรือเพื่อไปหาปูมาเฮ็ดเมนูให้พี่น้องเบิ่ง แต่ลมมันแห้ง ก็เลยเบรกไว้ก่อน เอาเมื่อใดลมดีๆอากาศดีๆนั่นนะครับ จั่งสิออก จะได้บ่เกิดอันตราย โอ้ยเหงื่อไหลครับ ฮ้อน ผ้าขี้ริ้วกับตับครับ เอา 30 กีบพันตับลองเบิ่งคำใหญ่ๆเบิ่ง นี่ครับ โอ้ย แซ่บคักครับ มื้อนี้ แซ่บครับ เอา มื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเด้อครับเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อครับเด้อ พอได้เป็นกำลังใจ ได้เฮ็ดหาคลิป หาแนวกินให้พี่น้องเบิ่งต่อไปอีกครับ ส่วนอันที่เหลือนี่ก็คงสิไปเฮ็ดอ่อมเฮ็ดหยังให้สู่พี่สู่น้องกินนั่นแหละครับ เขาบ่กินดิบกัน <laughs> มีผมนี่แหละครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมีพาไปกินหยังนั่น เดี๋ยวคอยติดตามเด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ